นี่ครับพี่น้อง มันจะใส่กำลังงามเลยครับนี่เบิ้งหางมันครับ หมายที่รีวิวให้เบิ้งครับนี่ สามมัน มือนี้บ่มีตายจักตัวครับ นี่ครับ โดนเรียบร้อยครับ ก้านคอสิครับ เอาขออนุญาตเก็บครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ชายสไตล์บ้านทุ่งสุขุสุขคน อ่าสวัสดี พี่น้อง แล้วก็สวัสดีแซมไซคุยตกนะ วันนี้ปู่ชายกับ มาหาดักหนูครับ กับ ไม้กับใกล้ๆบ้านนั่นแหละครับ ทงหน้าครับเป็นทงหน้า ครับ วันนี้ก็เป็น ก็ยังเป็นวันสงกรานต์นะครับ แต่ว่าก็ มีเวลามันเลาะอยู่ ครับพี่น้องเขาก็ เขาล่ม อากาศก็ร้อนนะครับพี่น้องร้อนหลาย เหงื่อแตกพักเลยครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องร้อนโพด เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ พี่น้องแต่ว่านี่มันก็ขวยเก่าแล้วครับ แต่ว่ามันมีแปวอยู่ดีครับ นี่ครับพี่น้อง แปวนี่ผมว่ามันยังมีโตอยู่ครับนี่ เดี๋ยวถือล่องใส่ครับ เดี๋ยวใส่ก่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พระเอกของเขา กับดักโมนิฟายไอ้ไหมลพบุรีครับเนี่ย แล้วก็มื้อนี้ก็ใส่เป็นเยื่อข้าวโพดครับ น้ำหอมพลังสีฟ้าน้ำแดงครับนี่ใส่ฉีดเรียบร้อยครับนี่ครับปากหุ้งมัน แต่มีโตกับบนหนาพาดครับ นะพี่น้องไปต่อ นี่ครับพี่น้อง ทางมันเลียนก็ยังเปลี่ยนๆนะครับแต่ดีไซน์ไว้นี่ครับนี่ จากหลังหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ที่ว่างไว้ประมาณนี้ครับ พี่น้องไปไปต่อครับ เบิ้งพี่น้องทงหน้าครับ เพราะว่าทางนี้เขาเกี่ยวมาแล้วครับ คิดว่าหนูกับสิมันร่วมอยู่ทางนี้แหละ เพราะมันมีเข่าให้กินครับ <coughs> เล่นงูซะเนาะบัดนี้ เอา ไปเรื่อยๆพี่น้องฮ้อนไรครับพี่น้องอันนี้อีก หูหนึ่งครับเนี่ย ตัวนี้ผมว่ามันมีโตอยู่ครับเพราะมันแปลน ออกมานี่ ออกมานี่จะสิว่างไว้นี่แหละครับ นี่ครับพี่น้องว่างไว้นี่แหละ ถ้าออกมาจังใดกันน่าจะบ่พลาดครับนี่ น่าจะโดน เดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกัน นี่ครับพี่น้องอันนี้อีกหมายหนึ่งครับนี่ เบิ่งครับ น่าจะมีโตอยู่ครับนี่ ว่างไว้นี่เลยแหละว่างใกล้ๆนี่แหละ นี่ครับพี่น้อง ขวยใหญ่อยู่ครับนี่ เบิ่งพี่น้อง ขุดมา เบิ่งก่อนว่ามัน ขุดออกมาจากทางใดเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งปากหูมันก่อน นี่ครับพี่น้องอันนี้ขวยหนึ่งครับหูใหญ่ น่าจะมีโตครับ เดี๋ยวถาลุ้นน้ำมันครับ ครับพี่น้องนี่มาพออีกขวยหนึ่งครับขวยใหญ่อยู่ครับ หูมัน นี่สิว่างไว้ปากหูนี่แหละครับ สวัสดีครับพี่น้อง ก็ได้เวลามายามหนูแล้วครับตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วครับสองทุ่มกว่าๆแล้วล่ะ ยามหนูคืนวันสงกรานต์ครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ ไปเลยครับพี่น้อง เสียงอย่างเนาะ โอ้โห เจ้าของพื้นที่ครับ ไปพี่น้อง เป็นรุ่นน้ำกันครับ หมายแรกเลยครับนี่ เอาละ กับดักขึ้น เป็นจังสี่แล้วครับพี่น้อง อ๋อมีกระตุกมีกระตุก เดี๋ยวพี่น้องอยู่บ่อยู่บ่ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ โอ้บ่แม่น ถือบักน้อยบ่เนาะ น่าสิถือค้างครับเนี่ย เดี๋ยวพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ยถือบักน้อยครับถือบักน้อย ถือค้างครับ ขาดป่ะเนาะขาดป่ะ โอ้ยนี่ครับ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ บักน้อยเล่นซะแล้ว ถึกบักน้อยครับปล่อยไปแล้วครับ มัน มันยังตัวน้อยอยู่ก็เลยปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวเป็นรุ่น ตัวใหญ่ครับว่าจิหมานบ่หมาน เอาพี่น้อง กลับหายครับ โอ้ย หายแล้วครับต้องโดนแล้วอย่างนี้ เอาเห็นเชือกแล้วครับ น่าจะโดนแล้วครับ น่าจะโดนแล้วครับโอ้ยปนนั้นตายครับพี่น้อง เห็นโตแล้วครับ เห็นโตแล้ว ยังไม่ตายครับ โอ้โห ก้านคอสิครับ มาเปิดมา เดี๋ยวพี่น้องเก็บก่อนครับ บ่ทันตายครับเดี๋ยวจัดการก่อน โอ้โหบักหางไงครับนี่นี่ เบิ่งมันครับนี่ เรียบร้อยสิครับอย่างนี้ เอาเก็บก่อนครับ โอ้ยพี่น้องเอาอีกแล้วครับ โอ้ยก้านคออีกแล้วครับบ่ทันตายอีก โอ้โหเอาอีกแล้วหมายที่รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งครับนี่ มามายังไม่ตายครับยังไม่ตาย เดี๋ยว เอา นี่ครับ บักหางใหญ่คือกันครับนี่ ยังบ่ตายครับ เหมือนเดิม เป็นยังไงล่ะครับ กับดักโมดิฟายไอ้ไหมลพบุรี พลังสีฟ้าน้ำแดงครับเรียบร้อยสิครับท่าน เอาขออนุญาตเก็บครับ นี่ครับพี่น้อง มันจะใส่กันล่างงามเลยครับนี่เบิ้งหางมันครับ หมายที่รีวิวให้เบิ้งครับนี่ นี่ครับ นี่หูมันอยู่พี่ครับนี่เรียบร้อยสิครับ โดนเรียบร้อยนะครับ ใส่กำลังงามนะครับเอาขออนุญาตเก็บครับ พี่น้องเอาอีกแล้วครับ กลับหายอีกแล้วครับ โอ้ยเสือกตึงครับเสือกตึง โอ้ยได้ยินเสียงแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่น้อง อยู่บนนออยู่บนนอ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับก้านคออีกแล้วครับพี่น้อง ก้านคอสิครับ เดี๋ยว โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วก้านคออีกแล้ว โอ้ยสามมัน มือนี้บ่มีตายจักตัวครับ นี่ครับ โดนเรียบร้อยครับ ก้านคอสิครับ เอาขออนุญาตเก็บครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง กลับหายอีกแล้วครับ จะยังมีโตบ่ โอ้โห โดนแล้วครับตัวนี้เรียบร้อยนี่ไงครับพี่น้อง เป็นจังไดล่ะครับ เออเรียบร้อยเลยครับโอ้ยอ้วนปุกลุกเลยครับ อืม จัดไป แต้มสวยๆนี่ครับพี่น้อง เรียบร้อย วันนี้คืนนี้ เอาขออนุญาตเก็บครับ ครับพี่น้องมาสรุปผลงานครับ รอบสองทุ่มครับครับ ซี่แต้มสวยๆครับนี่ใส่กำลังงามเลยครับนี่ แต่ฟ้าไปหลายหลายหลังครับ ตามหากับบ่เห็นครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันไหมมืออื่นเศร้าครับพี่น้อง น่าจะน่าที่ มีให้ได้ลุ้นอยู่ครับ สำหรับคืนนี้ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆครับ ตอนนี้ก็ ฮอดเวลามาเก็บกับดักแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆครับ เช้านี้ก็ลม เย็นๆครับอากาศเย็นอยู่ครับ แต่ว่ายามเว้นเนี่ยร้อนคักครับนี่ อันนี้เป็น บ่อน้ำครับดักไว้บ่อน้ำแล้วนะครับ เอาพี่น้อง ไม่ต้องเสียเวลาครับ เดี๋ยวมันสิร้อนก่อน เดี๋ยว ไปลุ้นนำกันเลยครับว่าสิหมานหรือบ่หมานเช้านี้ครับ อันนี้ไม้แรกครับอันนี้ไม้แรก เอาพี่น้อง น่าสิโดนแล้วครับ แต่ว่าโตใหญ่หรือบ่ใหญ่ โอ้ เดี๋ยวมึงพี่น้อง บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับพี่น้อง ใส่ ใส่กระดูกกรอบครับ นี่พี่น้อง เจอไส้กระดูกกรอบแล้วนี่ครับ เรียบร้อยครับแต้มแรกเลยครับเช้านี้ เอา เก็บครับพี่น้อง เอาพี่น้อง มีแต่ไส้กระดูกกรอบครับ ถืออีกแล้วครับเต็มเต็ม นี่ครับ เอา น่าจะถือว่าโดนครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับไส้กระดูกกรอบ โอ้ยพี่น้องมาอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับหงายท้องปางงางเลยครับนี่ไงนี่พี่น้อง อืมเป็นจังไดล่ะครับนี่ครับ เรียบร้อยเต็มเต็ม นี่ครับ ใส่งามครับใส่มีแต่ใส่กำลังงามๆเลยครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เอา เก็บก่อนครับพี่น้อง พี่น้อง เอาพี่น้อง กลับง่ายมองแล้วครับ เดี๋ยวรุ่นเบิ้งว่าจะได้ตัวน้อยตัวใหญ่ พี่น้องอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขึ้นนักแท้ เอาพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ โอ้โห นี่พี่น้อง นี่ โอ้โห เรียบร้อยสิครับ เต็มเต็มเลยครับนี่ ก้านคอสิครับ เอาเดี๋ยวเก็บครับ เป็นจังไดล่ะ ครับพี่น้อง มาสรุปผลงานเสาร์นี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวสี่แต้มครับ เนี่ยรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ได้สองแต้ม แล้วก็รุ่นน้อยอีกสองแต้มครับได้สี่แต้มครับนี่ครับ ผลงานเสาร์นี้เมื่อคืน เมื่อคืนได้ไปสี่โตครับ มีแต่ใส่กำลังงาม เสาร์นี้ก็ได้ใส่กระดูกกรอบมาอยู่ เดี๋ยวจังใดก็ค่อยว่ากันไหมครับพี่น้อง สำหรับเสาร์นี้ก็ เอาไว้สำนีก่อนครับ สวัสดีครับ